เดินเท้าลานเจดีย์วัดพวงไปอย่างนี้นะครับแต่ว่าอันนี้เดินเท้าคือไปทางวัด โคกตะพงนะฮะ ตรงฝั่งโคกตะพงที่เราขึ้นมานะครับอันนี้บ่าย 3:30นะครับ เริ่ม เดินเท้าลงนะ วันนี้ วันอังคาร 5 เมษายน 2559 นมัสการรอยพระบาทเสร็จแล้วก็ เดินเท้าลงนะฮะ จะถึงข้างล่าง ก็2 ชั่วโมงเดินไปเรื่อยๆ
มึงเป็นลาขนมมึงเอาอะไรมึงเอาอะไรแต่เขาต้ม เอาแต่ขนม
ครับ ขาขึ้นมามันขึ้นอย่างเดียวนะครับ งั้นขาลงมันก็จะ ลงอย่างเดียวเหมือนกัน ทางเดินชัดเจนนะครับ ตรงช่วงที่ชันก็มีเชือกให้จับ นี่ ป้ายชัดเจนละ นี่แหละ ลงทางเส้นทางศึกษาธรรมชาติทางโบราณของเขา